สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาโฮมออฟฟิศต้องบอกเลยว่าโครงการเมสโตเกษตรนวมินทร์เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะตัวโครงการติดถนนใหญ่เกษตรนวมินทร์เลยนะ เพราะว่าจุดเด่นของโครงการนั้นเป็นโฮมออฟฟิศถนนโครงการกว้างถึง เก้า เมตร เพื่อสำหรับรองรับแขกที่มาติดต่อ ส่วนสไตล์การตกแต่งจะเป็นแบบ modern natural ส่วนหัวใจของทำเลนั้นก็สำคัญมาก ๆ ถนนเกษตรนวมินทร์จะเชื่อมต่อได้กับถนนประดิษฐ์มนูธรรมและทางด่วนฉลองรัชรามอินทราอาจณรงค์ ตึกนี้เป็นตึกออฟฟิศสำนักงาน ตกแต่งครบ พร้อมใช้งานขนาด สามจุดห้า ชั้นรวมชั้นลอย หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยสี่สิบหก ตารางเมตร ปลูกสร้างบนที่ดินขนาด สามสิบห้าจุดสี่ ตารางวา และทำเลตึกนี้ดีมาก ๆ เพราะเป็นหลังมุมได้ความเป็นส่วนตัวสูงมาก และที่สำคัญจอดรถได้ประมาณ สามถึงสี่ คัน เรามาดูภายในตึกกันนะคะ ตึกออกแบบเป็นสัดส่วนดีมาก รองรับสำหรับโฮมออฟฟิศโดยเฉพาะ ซึ่งชั้นแรกออกแบบเป็นห้องโถงต้อนรับแขก มีห้องให้สำหรับนั่งพักคอย ชั้นลอยสามารถทำเป็นห้องทำงานได้ค่ะ พอมาชั้นสอง จะออกแบบเป็นออฟฟิศรองรับพนักงานได้หลายคน ส่วนพื้นที่ที่เหลือก็สามารถออกแบบเป็นห้องประชุมอีกส่วน ส่วนชั้นสาม จะออกแบบเป็นที่พักอาศัยหรือทำเป็นออฟฟิศอีกชั้นยังได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับธุรกิจของคุณแล้วค่ะ ว่าตอบโจทย์การออกแบบในลักษณะแบบไหน สุดยอดทำเลขนาดนี้ หากใครสนใจอย่าลืมคอมเมนต์มานะ